ใครที่แพ้น้ำหอมอ่ะอาจจะต้องระมัดระวังนึงกับแบรนด์นี้นะ เพราะว่า NIVEA เขาใส่น้ำหอมนะคะ แต่ไบร์ทอ่ะไม่ได้แพ้ไงก็อย่างที่บอกเนาะ อ่ะ ทาเสร็จแล้วนะคะ ความรู้สึกนะคะ หลังจากที่ใช้ไปรู้สึก ฮัลโหล สวัสดีค่ะสาวทุกคนดาววันนี้นะคะกลับมาพบกับไบเนสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไบร์ทนะคะ จะมาลองใช้กันแดดนะคะ ที่เขาสูตรใหม่ล่าสุดเลย ซึ่ง จะบอกว่าสูตรก่อนหน้านี้ที่เป็นสีเดียวกันนะคะไบร์ทเคยมีโอกาสได้ลองแล้ว แล้วก็ใช้ใกล้จะหมดแล้ว คืออยากทำคลิปเปรียบเทียบกับตัวใหม่ด้วยเพราะว่าจะได้รู้ว่าความแตกต่างเป็นยังไง แล้วก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนี่ยจะชอบยังไงอะไรเงี้ย แล้วเราจะชอบสูตรไหนมากกว่ากันระหว่างสูตรเก่ากับสูตรใหม่ในวันนี้ที่เราจะมารีวิวกันนะคะ พูดมาขนาดนี้แล้วปกคลิปเห็นแล้วแหละเนาะ แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ย กดไลค์ให้ก่อน subscribe ให้ก่อน กดกดกดกันหน่อยนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของไบร์ทที่เวลาลงเครื่องสำอางใหม่ๆ หรือว่าสกินแคร์ใหม่ๆนะคะ หรืองานเมคอัพต่างๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันแล้ว และตัวที่ไบร์ทจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ ก็คือน้องตัวนี้เลยจ้า ทาดา นี่ ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า NIVEA นะคะ Sun Triple Protect นะคะ Anti นะคะ Wrinkle Watery Essence เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะทุกคนเนาะ จะบอกว่าสูตรเก่าของเขาว่ามันจะเป็นแบบหลอดเนาะ คือไปตอนนี้ไปหาไม่เจออยู่ตรงไหนนะ แต่ว่า ก่อนหน้านี้ที่จะมาเปลี่ยนกันแดดอะคือใช้เป็นสูตรนี้เหมือนกัน แต่เป็นสูตรเก่าในรูปแบบเป็นหลอดเนาะ ก็คืออยากจะรู้ว่าเออมันแตกต่างจากสูตรเก่ากับสูตรใหม่อันนี้ล่าสุดยังไง เพราะว่าในแบบ packaging อ่ะก็จะมีมีความต่างเห็นได้ชัดแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวว่าจะทำคลิปเปรียบเทียบดีไหม ใครอยากดูคลิปเปรียบเทียบระหว่างสูตรเก่ากับสูตรใหม่ตัวนี้นะคะ ที่เป็นรุ่นสีทองเนี่ย พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆ เดี๋ยวจะทำให้นะคะ หรือเรียกสั้นๆง่ายๆนะคะ ที่ไป search เจอมาเขาบอกว่าเป็นกันแดดคอลลาเจนนั่นเองนะคะ ของ NIVEA ใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งสูตรเนี่ยเขาบอกว่ามันเบาสบายชุ่มชื้น มีไฮยาลูรอนนะคะ แล้วก็แบบ ป้องกันแสงนะคะ จาก blue light ด้วยนะอ่ะก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาลองเนื้อ texture นะคะ รู้สึกความรู้สึกแบบตอนหลังทาอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงใช้แล้วแบบเออมีความรู้สึกแตกต่างจากสูตรเก่าที่เราเคยใช้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า อย่าลืมนะทุกคนถ้าใครอยากให้ทำคลิปเปรียบเทียบคอมเมนต์มานะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อนิดนึงนะคะเขาเป็นเนื้อแบบเขาบอกว่าเป็นเนื้อ essence นะทุกคนเนาะอืม มีไฮยาลูรอนนะคะ ก็คือจะมีความชุ่มชื้นเนาะ อ่ะขอบีบเป็นสองนิ้วเลยนะคะสองข้อนิ้วเลยเนาะเพราะว่าอุ๊ยเนื้อแบบเนื้อมีความ น้ำไหลมากเลยทุกคน เนื้อแบบเหลวอะเนื้อมีความเหลวเหลว ขออนุญาตทาเลยนะคะ คือ พูดรีวิวตามจริงนะทุกคน คือจะบอกว่ากันแดด NIVEA เป็นกันแดดที่ค่อนข้างมีน้ำหอมทุกคนถ้าพูดนะ แต่คือใบรู้สึกว่าใบไม่ได้ติดใบไม่ได้แพ้น้ำหอมใช่ปะแต่ถ้าคนที่แพ้น้ำหอมอะก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์หรืออาจจะต้องระวังในการใช้งานนิดนึง เพราะว่าแบบ มันเผื่อแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ feel อุ๊ยเป็นไรอะ คือเนื้อบางเบามากทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าซึมเร็วซึมไวนะคะ เกลี่ยค่อนข้างง่ายเลยเพราะเขาเป็นเนื้อ essence เนื้อมี feel แบบน้ำน้ำนิดนึงใช่ปะแล้วก็รู้สึกได้ว่าแบบมันเบาสบายผิวกว่าสูตรเก่านะทุกคนแต่ว่าเรื่องน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยที่ไปบอกไปอ่ะแบบว่ามัน มีอยู่แล้วแหละแล้วแต่ใครที่แพ้น้ำหอมอ่ะอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับแบรนด์นี้นะเพราะว่า NIVEA เขาใส่น้ำหอมนะคะแต่ไบร์ทอ่ะไม่ได้แพ้ไงก็อย่างที่บอกเนาะ อ่ะ ทาเสร็จแล้วนะคะ ความรู้สึกนะคะ หลังจากที่ใช้ไปรู้สึกว่า ตอนแรกนะคะ ลงไปเนี่ยมันจะมีความแบบว่าเนื้อน้ำน้ำใช่ป่ะแต่ว่าแนะนำว่าค่อยๆ tap ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ทุกคนเราจะได้ความแบบว่าซึมซาบทั่วผิวนั่นเองเนาะอ่ะ อุ้ยมันเป็นขุยๆอะไรตรงนี้เนี่ยงง หรือว่าเป็นเพราะหน้าฉันวะ เออมันเพราะหน้าไปนั่นแหละเพราะว่าหน้าไปแห้งมากเลยในช่วงนี้แต่ว่าไม่เกี่ยวกับกันแดดนะทุกคนเนี่ยจะบอกว่าหลังจากทาแล้วมีรู้สึกว่ามันมีความแอบฉ่ำแอบ glow เล็กๆนะทุกคนดูดิ มีความกระจายแสงเบาๆกรุบอ่ะ มันเป็นสิว งงเวอร์ เนื้อค่อนข้างบางเบาสบายผิวเลยนะคะทุกคนตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบว่า ไม่ชอบกันแดดเนื้อหนักๆอ่ะเอางี้ดีกว่าเนาะอาจจะชอบแบบว่ากันแดดเนื้อแบบสบายผิวอะไรอย่างเงี้ยวันแบบเนี้ย คือแบบว่ามันตอบโจทย์นะแล้วก็ packaging design นะคะ ค่อนข้างดีมากเลยทุกคน ดูดิ อ่ะเดี๋ยวเรานะคะ อ่านคำเคลมด้านหลังเขากันนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะไปแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันท้ายคลิปนะคะ สำหรับงานกันแดดนะคะ ตัวกันแดดคอลลาเจนรุ่นนี้นะคะ ทุกคนเนาะก็คือผ่านผิวไประหว่างวันนะคะ เอาง่ายๆเลยกันแดดเนี่ยเป็นกันแดดที่ไม่กวนใจต่อ makeup นะคะ ทุกคนสามารถแบบว่าโบกไปได้เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเนื้อเขามีความบางเบาเนื้อ essence เนื้อน้ำชุ่มชื้นนะคะ ทุกคนเนาะมันไม่มีอะไรจะติอะทุกคนโดยรวมไปชอบมากกว่า รุ่นเก่าหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันคลิปเปรียบเทียบ อ่า คลิปเปรียบเทียบถ้าใครอยากให้ทำเนี่ย คอมเมนต์ก็เข้ามาเยอะๆ เดี๋ยวจะจัดให้นะจ๊ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับกันแดดตัวใหม่ของ NIVEA จ้าตัวนี้ อืม เลิศ